ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ท่องหล้ากับหล่าเนสทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108share นะครับ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการจองตั๋วรถไฟ ผ่านแอปพลิเคชัน อะไรวะ เพิ่งโหลด D-ticket นะครับของกฟท.นะการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้ลองนะครับ ก็เดี๋ยวลอง แล้วก็ ดูเลยว่ามันจะใช้งานสะดวกไหมอะไรยังไงเนาะเพราะว่าเหมือนเราเคยพยายามที่จะจองแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องยอมแพ้นะครับ <laughs> โอเค ไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ หลังจากที่มันต้องถ้าจะจองผ่าน แอปหรือว่าเว็บไซต์ของรฟท.เนี่ยมันจะต้องทำการสมัครสมาชิกก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะขออนุญาตไม่สาธิตให้ดูนะครับ ก็ทำไม่ยากหรอก เราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่พอจะมีความรู้ด้าน IT บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ทำได้นะ สามารถทำได้คือไม่ต้องเป็นแบบบุคคล ไม่ต้องเป็นคนมีสีอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะให้มันง่ายนะครับ ก็พิมพ์ Google เลยบอกว่าจองตั๋วรถไฟอะไรเงี้ยนะแล้วมันจะมีเว็บไซต์ ที่เป็นแบบ เป็นนายหน้านะครับ เป็นเอเย่นอะไรเงี้ย ก็จองผ่านทางนั้นก็ได้ แต่ว่าราคามันจะสูงกว่าหน่อยนึง แต่ว่าก็จะ อาจจะสะดวกกว่าอะไรเงี้ยนะ โอเค เพราะว่าอย่างที่บอกไปเรียง <laughs> เราเคยพยายามที่จะจองแล้วนะครับสำหรับตั๋วผ่านทางเว็บไซต์ตอนนั้นเราจองผ่านเว็บไซต์ยังไม่ได้โหลดแอปนะครับแต่ว่ามันก็น่าจะเหมือนกันแหละ แล้วพบว่ามันยุ่งยากมันไม่ success อะไรเงี้ยนะครับ คือแบบเหมือนสุดท้ายแล้วการชำระเงินเนี่ยมันไม่ได้เชื่อมโยงไปยังแอปพลิเคชัน Mobile Banking ต่างๆอะไรเงี้ยที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันนะครับอ่ะโอเคไปกันเลยนะครับ ก็เข้ามาปุ๊บนะเราก็ เลือกปุ่มนี้เพราะว่ามันเขียนว่าจองตั๋วรถไฟใช่ปะ <laughs> โอเคแล้วเราก็เลือกสถานีต้นทางนะครับ อันนี้ เลือกก็ได้นะ คือมันจะได้แคบลงนะครับ ผลการค้นหาอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าคือเราอยู่บนแล้วเราจะเดินทางไปที่นครราชสีมา แล้วเวลาที่เราพิมพ์คำค้นเงี้ย ถ้าเราพิมพ์แค่ คำค้นปลายทางนะครับ เราพิมพ์แค่นครเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เลือกตรงนี้ มันก็จะขึ้นนครศรีธรรมราชมาด้วย เราก็อาจจะแบบกดผิดนะครับ <laughs> แล้วก็ถ้าแบบตาถั่ว ถ้าไม่รอบคอบอะไรเงี้ย ก็อาจจะเลยเถิดไปถึงการชำระเงินไปเลยอะไรเงี้ย แล้วลืมสังเกตด้วยว่าราคา เอ้ยทำไมราคามันจะสูงขนาดนั้น แค่จากอุบลไปโคราชอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลือกอันนี้ไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวไปพิมพ์ปลายทางกันนะครับ อันนี้มันเหมือนจะรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเหรอ ไหนล่ะ เลือกสถานีต้นทาง อุบล อุบล โอเค ถ้าไปกลับก็เปิดตรงนี้ด้วยนะครับ <coughs> เปิดแบบนี้นะ แต่เราไม่ไป เลือกปลายทางก็นครราชสีมา แล้วก็เลือกวันเดินทาง 14 นะครับจำนวนผู้โดยสาร 1 ค้นหา มันก็จะขึ้นมานะครับ มีหลายเวลาเนาะเราก็เลือก ก็เหมือนเดิมเหมือนการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับรถยนต์รถขนส่งสาธารณะนะก็คือเลือกประเภทรถที่เราสามารถนั่งได้นะรถแอร์รถพัดลมป.1 ป.2 อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันที่2คือเลือกเวลาที่เราสะดวกนะครับของเราเนี่ยพรุ่งนี้เราน่าจะสะดวกตอนนี้ นะพรุ่งนี้เลือกตั้งเราต้องเลือกตั้งก่อนนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นี่เมื่อสักครู่เราเข้าไปในเว็บมันเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วมันก็จะ มันไม่สามารถแบบกดต่อไปได้เนี่ยหมายความว่าอะไรอ่ะ หรือมันจองแบบด่วนไปเหรอมันหมายถึงมันจองช้าไปเหรอคือวันนี้วันที่13แล้วอะไรเงี้ยนะ <coughs> ตู้นั่งตู้ปรับอากาศ อันนี้ไม่ใช่ เนี่ยมันต้องทำยังไงอ่ะต้องเลื่อนสไลด์ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวลองอีกอันนี้มี2อันมี2เที่ยวให้เลือกเนี่ยในเว็บไซต์ก็เป็นอย่างนี้ คือหมายความว่าโชว์ผลการค้นหาขึ้นมาแบบ2รายการสำหรับรถแบบนี้นะครับสำหรับประเภทนี้นะ แต่ว่าก็จบอยู่แค่นั้นไม่สามารถที่จะแตะต่อไปได้นะ เดี๋ยวเราจะมา <coughs> โทรสอบถามกันกับทางรฟท.นะครับเขามีสายด่วนด้วยนะ1609เดี๋ยวเราฟังพร้อมกันเลยนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะฮะ90
การรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ Welcome to State Railway of Thailand. For English, please press 9 中文请按8
For English
สำหรับภาษา ไทยกรุณาถือสายรอสักครู่
please press 9 ดีมากไม่ต้องกดนั่นนี่
กด 1การรถไฟแห่งประเทศไทย
เนี่ย
กด 2 โครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง
ท่านทำรายการไม่ถูกต้อง กรุณาทำรายการใหม่อีกครั้งค่ะ
What ก็กดหนึ่งไง
ท่านทำรายการไม่ถูกต้อง กรุณาทำรายการใหม่อีกครั้งค่ะ
อ่ะ call center ไม่ได้เรื่องละหนึ่ง
การรถไฟแห่งประเทศไทย
<coughs>
สวัสดีค่ะ Welcome to State Railway of Thailand. For English, please press 9 中文请按8สำหรับภาษาไทย กรุณาถือสายรอสักครู่ กด 1 การรถไฟแห่งประเทศไทย กด 0 ติดต่อเจ้าหน้าที่สำรองที่นั่งและสอบถามข้อมูล
กรุณารอสักครู่ระบบกำลังโอนสายไปยังเจ้าหน้าที่ การรถไฟจะทำการบันทึกเสียงสนทนาเพื่อปรับปรุงคุณภาพและการให้บริการ เพื่อการพัฒนาคุณภาพและบริการ หลังจบการสนทนา หากพึงพอใจมาก กรุณากด 3 ค่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยสวัสดีค่ะ สุกัญญารับสายยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีครับพอดีกำลังจองตั๋วรถในแอป D-Ticket ครับ แล้วคราวนี้เลือกเที่ยวเวลาเลือกปลายทางอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมันมาค้างอยู่ที่หน้าเลือกตู้โดยสารนะครับแล้วมันก็ทัชอะไรแตะอะไรไปไม่ได้เลยครับ
ค่ะ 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 ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เดินสายกับคุณอะไรอยู่คะ
ใจสุวรรณครับ
คุณใจสุวรรณเดินทางวันนี้เลยไหมคะ
วันพรุ่งนี้ครับ
เดินทางวันพรุ่งนี้จากต้นทางปลายทางที่ใดคะ
ต้นทางอุบลปลายทางนครราชสีมาครับ
ที่จองไว้เป็นรอบกี่โมงคะ
เออจะเรียกว่าจองไหมได้หรือยังสำเร็จหรือยังไม่แน่ใจครับแต่ว่า
ก็คือยังไม่ได้เข้าสู่ขั้นตอนการชำระเงินใช่ไหมคะ
คิดว่า ใช่ครับ
ถึงในขั้นตอนการเลือกที่นั่งแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนนี้มันค้างอยู่ในหน้าแอปเลือกตู้โดยสารเที่ยวไป แล้วมันก็ทัชมันแตะอะไรไม่ได้
ตรงนี้ ได้ลองออกจากระบบแล้วก็ลองเข้าใหม่ดูแล้วหรือยังคะ
ยังครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ลองจองผ่านเว็บไซต์อะครับก็เหมือนกันเป็นเหมือนกันเลยค้างที่หน้านี้เหมือนกัน
ค่ะ เป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ทางเจ้าที่ขออนุญาตตรวจสอบสักครู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นการเดินทางวันพรุ่งนี้ช่วงรอบกี่โมงคะ
บ่าย 2:50ครับ
บ่าย 2:50 นนะคะ
ครับ
ทางเจ้าที่ขออนุญาตตรวจสอบที่นั่งว่างให้ก่อนนะคะ เบื้องต้นถ้าเป็นการเดินทางของวันพรุ่งนี้จากอุบลราชธานีไปลงที่นครราชสีมา
ครับ ครับ
รอบบ่าย 2:50 นตอนนี้ที่นั่งถูกจองเต็มทุกที่นั่งแล้วนะคะ
อ๋อมันเต็มใช่ไหมมันก็เลยเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืมเช่นเดียวกันกับเที่ยว17:35และ19ใช่ไหม
ถ้ารอบ 17:35 และรอบ 19 นาฬิกาตอนนี้ถูกจองเต็มเช่นเดียวกันค่ะ
โอ้โอเคโอ้ my god <laughs> อ๋อก็คือ interface แบบเนี้ยหมายความว่าที่นั่งเต็มใช่ไหมครับแบบตั๋วเป็นสีเทาๆทัชไม่ได้
ค่ะ ตรงนี้ในระบบขึ้นเป็นสีเทาไหมคะ
ใช่ใช่ครับเป็นสีเทา
ถ้าขึ้นสีเทาแสดงว่าตู้นั้นที่นั่งถูกจองเต็มหมดแล้วนะคะ
อืมโอเคครับผมครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ สอบถามด้านอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ครับ
ขอโอนสายประเมินการให้บริการสายนี้สักครู่นะคะ คุณใจสุวรรณสะดวกไหมคะ
ครับ
พึงพอใจการบริการหากกด3ไม่พึงพอใจกด1นะคะ
ครับ
ขอบคุณที่ใช้บริการการรถไฟแห่งประเทศไทย สวัสดีค่ะ
ครับ
เพื่อพัฒนาคุณภาพการให้บริการของพนักงาน
สามเนาะ
ระบบขอนำท่านเข้าสู่การสำรวจความพึงพอใจ
<coughs>
เราจะนำความคิดเห็นของท่าน
โอเคครับผมสรุป ตั๋วเป็นสีเทาๆแบบนั้นก็คือตั๋วเต็มนะฮะที่นั่งเต็มเนาะ <laughs> ไม่ก็ เราจะทำยังไงดีกับชีวิตเนี่ยก็เดี๋ยวต้อง ตอนแรกตั้งใจว่าจะได้อีกหนึ่งคอนเทนต์นะครับก็คือการเดินทางด้วยรถไฟจาก อุบลไปโคราชเนาะหลังจากที่ไม่ได้ใช้บริการรถไฟมาตั้งแต่เมื่อเกือบ20ปีที่แล้วตอนเรียนมหาลัยนั่นแหละเที่ยวนั้นก็เราไม่ประทับใจเลยนะแต่ว่ามันเป็นความผิดของเราเองเนาะก็คือเรากลับบ้านช่วงเทศกาลหมายถึงเดินทางจากโคราชมาอุบลนะครับช่วงเทศกาลแล้วก็ ไปซื้อตั๋วที่ไม่ได้การันตีว่าจะนั่งอะไรเงี้ยเป็นรถนั่งแหละรถหวานเย็นอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าไม่ได้นั่งนะครับจนแบบยืนตั้งแต่โคราชจนมาถึง ศรีสะเกษนะซึ่งอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านแล้วอะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเที่ยวนี้ก็ วาสนาบ่สมเพิ่นบ่วาสนาบ่สมเพิ่นหรือจังใด <laughs> คือบ่ได้คอนเทนต์ <laughs> อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะเคยตั้งใจว่าจะทำแล้วแหละวิธีการจองตั๋ว รถไฟ <coughs> ผ่านเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของทางการรถไฟแห่งประเทศไทยโดยตรงอะไรเงี้ยครับแบบไม่ผ่านนายหน้านะ <coughs> อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปตายเอาดาบหน้านะครับนั่งรถทัวร์ <laughs> ไปดูรถทัวร์กันอีกรอบหนึ่งนะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะอย่างน้อยๆก็ได้รู้จักแอป D-Ticket นะครับเอาไว้จองตั๋วรถไฟนะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะจองล่วงหน้าได้ไม่นานด้วยนะนั่นหมายความว่าเราจะต้องแบบแข่งแย่งชิงดีกับ ผู้โดยสารท่านอื่นๆลูกค้าท่านอื่นๆมากพอสมควรเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะก็วางแผนเตรียมตัวให้ดีอันนี้เราก็ ฉุกละหุกเหมือนกันนะฉุกเฉินเหมือนกันนะโอเคลากันไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ